สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ กับอาจารย์เดีย Miss Angel Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุค่ะ อาจารย์จะใช้ศาสตร์นี้ในการดูทำนายในเรื่องของการเงินให้กับท่านในเดือนมีนาคม พร้อมกับใช้ศาสตร์แห่งตัวเลขมหัศจรรย์ Miracle Number ที่จะเสริมเคล็ดลับเสริมโชคให้กับดวงการเงินของท่านเข้มแข็งมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ เดือนมีนาคมค่ะสำหรับดวงการเงินของท่านในราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้การเงินของท่านจะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีมังกร อาจารย์จับได้ไพ่7เหรียญนะคะ สถานการณ์การเงินของท่านในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากจนเกินไป แต่อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดสำหรับการรอคอยเรื่องราวบางอย่าง หรือสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อจะให้ออกดอกออกผลหรือว่ามีผลลัพธ์ตอบกลับมานั้นในเดือนนี้มันยังไม่ค่อยที่จะ ทำให้ท่านมีความสมหวังได้ ดังนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ค่อนข้างอึดอัดในเรื่องการเงิน แต่เป็นการอึดอัดที่สามารถหวังผลได้ค่ะ ยังไงนะคะ ก็เพียงแต่อดใจรอสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ในสถานการณ์ช่วงนี้ก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับในสิ่งที่ท่านทำให้ละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ก็จะสามารถทำให้สิ่งที่ท่านรอคอยนะคะ สามารถส่งผลลัพธ์ที่ดีตอบกลับมาอย่างที่ท่านต้องการได้ในช่วงเวลาในอนาคตนะคะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วก็โทรออกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ท่านก็จะได้ทราบดวงการงานของท่านโดยละเอียด และพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงเด็ดๆค่ะ ยังไงพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ